เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่เกม Roblox เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ครับอยู่ใน map นะครับผม Escape the Subway Subway นะครับผมก็เป็นอ่าหนีรถไฟนะครับผม Subway แปลว่ารถไฟนะจ๊ะ Submarine แปลว่าเรือดำน้ำจุ๊บๆโอเค <laughs> เหมือนฉันจะออกไปไม่ได้นะคือฉันจะออกไปอะแต่แบบทำไมคุณไม่ฉันออก โอเคครับ ไปซอมบี้เหมือนแบบว่าซอมบี้กำลังมาอะไรสักอย่างนะครับอ่านไม่ได้อ่านเหมือนกัน ไปฮะหนีครับเออซอมบี้จริงด้วยว่ะ เหยียบครับผมเหยียบซอมเออ ทำไมมีการยิงเกิดขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เป็นซอมบี้ subway บอกว่าหนีด่านหนีรถไฟครับแต่ผมจริงๆนะอ่ะ มีการยิงด้วย ตำรวจยิงแม่นๆหน่อย ใช่ไหม ยิงแม่นๆยิงแม่นๆไม่ได้ยิงผม สวัสดีซอมบี้ไปแล้วครับผมน่าจะแบบเอ่อ escape เอ่อซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่น่า escape อ่าหนีรถไฟหรอกนะน่า escape ซอมบี้มากกว่า แล้วเข้าทางไหนดีครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้อง ฉันต้องโดดข้ามไปสินะ อ๋อเดี๋ยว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 อ๋อ เข้าเข้าไหนเข้านี่หลี อ๋อเข้านี่ โอ้ อ่าซอมบี้อ่ะไอ้ดูซอมบี้ก็ตาย ซอมบี้แบบ เหมือนเหมือนเพิ่งปีนขึ้นมาหรือมันเพิ่งตกไม่รู้นะนี่มันเป็นท่อฮะ อู้ซอมบี้มีทุกที่เลย ทุกที่เพื่อคุณนะครับผม ไปครับผมไปฮะห้องนี่ไฟเฮ้ยนี่มันอะไรสายไฟสายไฟขาด โอ้โอเคผมผ่านครับผม นี่อะไรเอ่ยตกลงไปนี่คงจะโดนซอมบี้กินนะโอ้ใช่เลยโอ้ยยยยเออ นั่นไง ว่าและซอมบี้ดักอยู่สองตัวหัวโล้นด้วยนะ โอ้โหด่านนี้ดีครับรู้สึกว่าดีมากใครอยากเล่นนะลิงก์ map อยู่ใต้ description เลยนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe และยังที่ขาดไม่ได้เลยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมที่ขาดไม่ได้อีกคือกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันของผมนะครับโอเค ผ่านครับผม เฮ้ยต้องลงไปข้างล่างเหรอโว้วคนโดนกิน เออเอาเลือดนี่มันเลือดใช่ไหม เออนี่มันเลือดใช่ไหม นี่มันเลือดใช่ไหม โอเค โดดไป โดดไปฮึบอืม อืม อาจืบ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 โอเคผ่าน subscribe ฉันด้วยนะ โอเคจ้ะ แล้วฉันจะไปด้านนี้ใช่ไหมโอเค ซอมบี้มีซอมบี้ตายอะนี่มันเบาะเบาะรถไฟเอ้ย เดี๋ยว แปลว่าต้องเหยียบข้างบนเหรอ โอเคครับผมไม่เป็นไรฮะ เข้ารถไฟใหม่ครับ ต้องเหยียบข้างบนโอเค แล้วก็กระเป๋าโดนตายอีก ข้างล่างโอเคได้ตรงนู้นนะ โอเคผมตอนนี้เราต้องหนีออกจาก ทางรถไฟ ตายเอ้ยไม่ตายวะ เฮ้ย ฮึบ นั่นไงตัวปิวแตกเป็นผงธุลี อ่า part ที่แล้วนะต้องขอโทษนะครับที่ไมค์มันเอ่อเสียงแตกๆนะครับแต่มันก็แตกแค่นาทีเดียวนะก็บอกไปแล้วนะครับในคอมเมนต์นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับมันมีอะไรนิดหน่อยนี่แหละนะอาจจะเออไม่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 นี่เว้ยรอดเว้ยเฮ้ยยา นี่อะไรอ่ะต้องห้ามเหยียบใช่ไหมนี่มันเป็นน้ำพิษเอาจริงนะทำไมแบบผมอยากให้หนังซอมบี้แบบเป็นเลือดสีเขียวนะแบบเหมือนเลือดมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่มือยักษ์ซอมบี้นี่นะโอ้ my god โอ้ my goodness เฮ้ยมันเลือดซอมบี้สีเขียวครับแต่ในหนังเลือดซอมบี้มันสีแดง อ่าทางลงบันไดโอ้โหเลือดเต็มไปหมดเลย โอ้โหเลยโอ้โห น่าจะเป็นอ้วกซอมบี้มากกว่าเลือดนะนี่ซอมบี้นั่งเหมือนคนโดนกัดแล้วเฮ้ยแต่ซอมบี้ ซอมบี้เท่นะครับมีเงาเลยด้วยซอมบี้เท่นะซอมบี้ย้อมผมขาว เออเจอเออเกือบแล้วลืมไปไม่มี checkpoint โอ้โหต้องออกแบบระวังอะรถไฟ จะไปโคราชอะตดดังปาดละไปลาดละบุรีอะตดอีกทีละไปบริษัทบริษัทเปิ้มเปิ้มเบอร์เปิดละขอเสนอ เฮ้ยนี่เลือดคนครับ อันนี้ไม่ได้ซอมบี้นะอันนี้คือคน เฮ้ยโอ้รถไฟวิ่งเหรอเมื่อกี้ เอ้ยผมหนังลึกหนึ่งถึงหนังไอ้หนังญี่ปุ่นเลยที่มีซอมบี้เหรอรถไฟอะใครเคยดูบ้างที่เป็นของหนังของญี่ปุ่นที่เพิ่งออกอะครับ เพิ่งออกในปีปีเนี้ยปีเนี้ยเออใช่ยังไม่ยังไม่ขึ้นปีใหม่ยังไม่ขึ้นแบบปีใหม่นะแบบ ยังไม่สิ้นปีนะก็คือแบบ เออปีสองพันสิบหกอะนี่ครับ โอ้โหซอมบี้ฆ่าคนขับรถไฟไปแล้วโอ้ my god ตอนนี้รถไฟกำลังจะล้ม โอ้ตอนนี้รถไฟรถไฟรถไฟ รถไฟกำลังจะรถไฟฟ้ามคว่ำแล้วนั่นแหละมันคว่ำแล้ว มันคว่ำแล้วนะครับคือเออเออ ออกหน่อยออกออกตรงนี้เลย ออกจากนี่เลย ออกจากนี่เลย คือรถไฟมันคว่ำแล้วครับนะครับแต่เราต้อง ต้องหาทางออกโอเค นี่มันซอมบี้ยักษ์นี่นะ โอ้ my goodness อุ้ยนี่มันลูกตานี่นะลูกตาผมนึกถึง Resident Evil เลยเฮ้ยนี่ต้องอุ้ยมันสาหร่ายผัดเผ็ดโอ้ลงไปลงไปท้องยักษ์แล้วซอมบี้มันกินอะไรไปบ้างเนี่ยโหมันกินรถไฟทั้งคันเลยครับ โอ้โห โอ้ my god โหมีคนด้วย อันนี้คนทำไมคนมันแขนใหญ่ตัวใหญ่กว่าเราฟะ เฮ้ย นายเป็นคนยักษ์เหรอ โอ้โหมือมือจับจับฉันไว้นะ นี่เราจะเข้าสู่ลงท่อมาเข้าสู่ตรงอกครับกำลังไหลสู่ลำไส้ใหญ่นี่คือลำไส้ของเขา อยู่ที่กระดูกของซอมบี้แล้วโอ้ my goodness อ่ะ อ่ะกระดูกนี่กระดูกของเจ้าเหรอข้านึกว่ากระดูกวัวนั่นไงตายเลย พูดมาก ไม่น่าพูดมากหรอบอ เข้าใจไหม เนี่ยเสื้อใหม่ฮะอยากโชว์ครับผมเนี่ยเสื้อใหม่ ทำมาเนี่ยเสื้อ Steve Family เนี่ยมีพี่เป้ด้วยนะครับผม โอเคโดด โดดไปโดดไปมีคน add มาฮะโอเครับเลย โอเคครับพี่รับแล้วนะครับ โอเคโดดไปเลยเรานะไม่กลัวหรอกซอมบงซอมบี้ เอาละครับผม เฮ้ยมีน้องเข้ามาตามเรามาด้วย โอ้ my goodness ตกนั่นเลยนั่นไงว่าแล้ว นี่มันหลอดเหมือนหลอดไอ้นะหลอดหลอดน้ำอ่ะไอ้หลอดนะไอ้บัตเทิลดิวอ่ะบัตเทิลดิว โอเคขวาร้ายซ้ายดีดูความเข้มครับน่าจะเป็นเส้นกลางที่ผมไม่ตกนั่นไงตกความเข้ม ความเข้มแล้วก็ช่วยอะไรอะบอได้ โอเค นี่แล้วก็น่าจะเป็นตรงนี้ผมไม่เชื่อใจไอ้ ซ้ายสุดหรอก เห็นไหม แล้วก็น่าจะเป็นกลางนะครับนั่นไงกลางไม่เคยจะได้เลย เนี่ย มันต้องแบบเป็นทางแบบสลับหลอกหน้านะครับ โอเค ตรงกลางเราลองไปแล้วนะครับเราจะลองขวาผมลองลองขวาแล้วกันไม่ไปซ้ายเผื่อจะโชคดีนั่นไงเหมือนมันสลับซ้ายขวาซ้ายอ่ะ นะฮะลองลองใหม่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  โอเค ซ้าย แล้วก็ไปขวาครับผม ขวาแล้วก็อันนี้หมดแล้วกลางลองแล้วขวาลองแล้วนี่เป็นนี่แน่นอนเนี่ย โอเคแล้วได้เป็นไม่ได้กันในสองนี่คือไม่ขวาก็กลางผมคิดจุดสองอันนะหลอกดาวเราสินี่อ้าว อ่า นี่เดินชนก็ได้เว้ยรู้เลยโอ้นี่นี่นี่เดินชนได้โอ้โหจะมาหลอกข้าแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้าว ขนาดไม่หลอกนะ ยังตก เจ้า น้องเขาตามมาอยู่ด่านสามแล้วฮะตอนนี้เราอยู่ด่านที่สิบหกนะครับ โอเค ตรงนี้ออกจากตัวซอมบี้ไปให้ได้ได้ได้ โอเคครับ โดดครับ โดดครับ ตรงนี้ เออเออโอเค แสงสว่างจะแม้จะเจือจางไม่เห็นปลายทางอลิบลีโอเคต้องโดดอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยต้องโดดยังไงยังไงกันแน่อย่างนี้ได้ไหมโอเคสวยงาม ผมนึกว่าผมไอ้นี่นะเป็นอะไรนะอ่าเป็นอ่าปีน โอเคผมเนี่ยนะเอ่อคือเอ้ยทำไมโดดยากจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบอืมฮึบอืมฮับ ฮับเอาละ ตรงนี้จะขึ้นยังไงโอ้ รีบๆไปเร็วซอมบี้ปีนกำแพงได้โอ้โหนี่ไส้เหรอ โอ้โห ไส้เกลื่อนกลาดเลย โอ้ซอมบี้เท่เหลือเกิน ซอมบี้โคตรจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ต้นกระบองกระบองยอดเพชร ไปครับผมท้องฟ้านี่สีแดง นะครับผม ไปครับโอ้ไม่อ่านนะครับขอโทษนะที่ไม่ได้อ่านนะครับผมไปเหยียบอะไรแล้วมันคืออะไรเฮ้ยนี่มันรถนี่นะ เฮ้ยมันรถครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นรถอีกแล้วอีกแล้วนะรถไม่เคยจะช้าเลยนะ จะเร็วตลอดเลยโอเค พร้อม ไป มีมือซอมบี้ขวางอยู่เขาบอกว่า bye bye แต่เราไม่ bye กับเขาหรอกไป จะถึงตัวเมืองแล้วโอ้มีซอมบี้ขวางทางอยู่อย่าโดนซอมบี้ไปเออ ผมว่านี่จะเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วครับ นะครับน่าจะเป็นอะไรที่ยาก ยากที่สุดแล้วล่ะรู้สึกว่ามันบังคับยากมาก มารถมา โอเค รถคันนี้นะฮะการที่จะเล่นชนะได้ เราต้องค่อยๆแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็แค่เลี้ยวอย่างเดียวนั่นไง เลี้ยวอย่างเดียวก็เลี้ยวไม่ได้ โอ้พระเจ้า เราจะเลี้ยวอย่างเดียวไม่ได้นะ โอเค เรียกใหม่อีกหนึ่งคัน รถนี้มันอาจจะแรงมันคือรถสปอร์ตรถแต่งก็ได้นะ โอเค แต่อย่าแรงเกินไปนะตอนนี้อ่า เก้าสิบเก้าแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เราต้องช้า โอเค อย่าขับอย่าประมาทเพราะลงเนินมันเร็วอยู่แล้วเอื้อ รถแตกเลย โอ้ my god เอาใหม่เอาใหม่ ด่านนี้ด่านนี้มันมันช่างโหดร้าย เข้าใจไหมโหดร้ายเหลือเกินโหดร้ายโหดร้ายมากๆโอเคตรง อย่าโดนมือซอมบี้ก็พอครับ โอเค โอเคตรงนี้ชะลอรถครับ แล้วก็ค่อยไป ค่อยๆไป เฮ้ย คือผมเลี้ยวแล้วอะมันลื่น มันลื่น โอ้พระเจ้า น้องมาด่านเจ็ดแล้วนะครับ ไป เข้าใหม่ครับ อ่า ถ้าจะเข้าอ่ะนะ ฮะ ว้าซิมเป็นยานอภิลัมบัมบัมเรียบร้อย ฉันจะอยู่ด่านนี้อีกนานไหม I am the Flash เกี่ยวอะไรครับ ผมว่าผมต้องอยู่ด่านนี้ยันน้องเขามาแน่เลย เออเอ้ยถอยหลังมันก็เร็วอ่ะไม่มีค่าไม่ต่างครับผมที่แบบ จะเบรก จะเบรกมัน มันไม่มีค่าอะไรเลยอ๋อนั่นไง รถคว่ำก็แตกโอ้พระเจ้า ใน shop มีอะไร ขอดูหน่อย ใน shop มีสลิงครับ สลิงเนี่ยอยากจะได้มากนะฮะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ ดูชุดเนี่ยชุดยังไม่มีตังค์เลย รอมีตังค์ก่อนนะครับ เอาง่ายถ้าน้องๆชอบนะครับบอกว่าช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าชอบให้เล่น Roblox กับ Minecraft นะครับบอกทีนะครับจะได้เอามาเอามาเล่นคู่กับ Minecraft นะครับผมจะได้แบบเอาตังค์ไปเติม Roblox แต่อีกแล้วนั่นไง จะได้ตังค์ไปเติม Roblox ครับและซื้อของแต่งตัว จะได้แบบลง Minecraft Roblox คู่กันไง นะ โอเคเอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้โหน้องเขาอยู่ด่านเจ็ดนานมากครับ คือมันยากนะตรงเนี้ยเอาจริงคือยากสำหรับผมนะครับเพราะรถมันบังคับยากอ่ะมันไม่บังมันแบบมัน ความเร็วความช้าเท่ากันอ่ะ โอเค โอเค ดูนะดูนะดูนะ เดินได้ไหม เดี๋ยวผมจะลงเดินละ ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ เดินได้ไหม ผมขอเดินได้ไหมแบบถึงมันปั๊บแล้วตอนเจอซอมบี้แล้วลงเดินอะไรเงี้ยหรือว่าเขาทำมาให้เราเดินวะ อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้นั่นไง แตกเป็นแบบ แตกเป็นไม่รู้จะแตกยังไงละ เฮ้ยเหนื่อยใจ เอาใหม่ เอาใหม่ขึ้นรถขึ้นรถแซ่ ขึ้นแซ่ โอเคตรงตรงนี้อันนี้ผมครับ เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เข้าใจไหม โอ้ ฮอตเฮดแล้วรู้จักไหม รู้จักไหมหัวร้อนอะ รู้จักไหมครับผม อ่ะขึ้นครับ โอเค โอเคนะนั่นไงคืออะไร ต้องการอะไร คือแบบ ลงมาก็แบบ โอ้โห ดูดิรถมันพับยากมากครับคือแบบถอยหลังก็เร็ว โอ้โอ้โห มีคนโอเคครับอืม อืม อืม ตรวจแป๊บตรงนู้นมีให้ข้ามว่ะ คือถ้าใช้รถมันก็ ไม่ได้ครับ โอเคนี่ ยังโดนอีกเหรอ นี่ยังโดนอีกเหรอนี่ โอ้ my god คือน้องบอกว่าไม่ไหวแล้วเล่นยากออกดีกว่า โอเค ตรงนี้ต้องชะลอใช่ไหม แล้วค่อยพุ่งโอเคครับ อาจจะแบบแพ้หลายรอบแล้วแบบจะรู้ทริคก็ได้ไง เออรู้ทริคในการผ่านอะไรเงี้ยนะครับ โอเค วิ่งกลางไว้วิ่งกลางๆไว้ เนี่ยมันลื่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 เออเออ ฮึบ อ่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่าอ่า อ่าเออใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค โอ้โห ผ่านสักที save point อ่ะลงฮะลงสิครับ อ่าฮะ อย่าบอกนะจบแล้วใช่หรือไม่มีไอ้นี่อย่างนี้อย่างนี้โอเค ให้เราเข้าบ้านไปทำอะไรอะอยากรู้ อันนี้เข้าไม่ได้ สีเขียวเข้าได้หรือไม่ไม่ได้ โอ้พระเจ้าโอ้เข้าไม่ได้ครับก็แปลว่าได้จบแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็มีให้เก็บเหรียญ achievement นะครับโอ้ก็รอไปนานเหมือนกันเลยนะฮะก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับผมก็นะครับลิงก์ map นะครับอยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เนาะนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้ไม่ได้โหลดดิเล่นกันได้นะครับผม โอเคไว้เจอใหม่ map หน้าผมสำหรับ map นี้นะครับผมนะฮะก็ Escape the the Submarine นะครับ Subway Subway Sub Subway เฉยเลยนะครับผมนะฮะก็นะครับหนีรถไฟหรือว่าหนีซอมบี้มันมันชื่อด่านเงี้ย Subway นะครับผม โอเคผมไว้เจอใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ครับผมก็จากไปแล้วนะครับไว้เจอใหม่ part หน้าแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะก่อนไปนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ บ๊ายบายฮู้